สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส เอ็ม สักคงเกมเมอร์ทีวีนะวันนี้เอ้ยไม่ใช่ S M G R Minecraft game review วันนี้จะมารีวิวเกม Angry Birds นะ เป็นโปรไปดูกันเลย ไปดูกันนะเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ โปรจะเป็นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมาดูกันเลย สังเกตที่ตัว Angry Bird ครับเดินได้เลื่อนได้หมดอ่ะเห็นไหมฮะเลื่อนได้ เป็นอย่างนี้นะครับโปร ใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะให้อีเมลไว้ใต้ล่างเข้าไปใน Facebook ผมด้วยเป็นนะครับผมครับ